เพราะว่าเกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะ รัฐมนตรีว่าการคนใหม่คุณอรรถกรศิริลัทธยากร
ค่ะ
พร้อมด้วยคุณอัคราพรหมเผ่า
ก็ต้อง
รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ นี่
พี่ๆสื่อมวลชน
คือ เรียกได้ว่าอันนี้อยู่คนละพรรคใช่ไหม
นโยบาย การประกาศ
คนละพรรคค่ะ
แต่
การทำงานอีก
เป็นเผ่าเดียวกันนะเอางี้ดีกว่า
พรหมเผ่า <laughs> เออ
เนี่ย วันนี้ก็มอบนโยบายฮะท่านรัฐมนตรีว่าการนะคุณอรรถกรศิริลัทธยากรนะหลังจากนี้ผู้บริหารต้องถอดสูท
ค่ะ เออ ลงพื้นที่ไง
เป็นนัยยะไงคำว่าถอดสูทคือลงพื้นที่ไปสัมผัสด้วยหูด้วยตาตนเอง
ใช่ อืม
เพื่อแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร
ค่ะ
เอาเครื่องจักรมาใช้เพิ่ม ผลผลิตต่อไร่เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต
ค่ะ
นะเกษตรแม่นยำ
เออลุยเลย
เออ เดี๋ยวลองฟังรัฐมนตรีว่าการคนใหม่ฮะ
เกษตรนโยบายของกระทรวงเกษตรหลังจากนี้ผู้บริหารก็คงจะต้องถอดชุดสูทออกเราคงจะมีความจำเป็นที่จะต้องลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหากับพี่น้องเกษตรกรด้วยหูด้วยตาของพวกเราให้มากขึ้นนะครับแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาปัจจัยภายในประเทศอะไรที่เราสามารถทำได้เลยต้องทำสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงลำดับต้นๆนั่นก็คือรายได้ของพี่น้องเกษตรกร ราคา สินค้าทางการเกษตรถึงแม้ว่าผมจะเพิ่งมาแต่ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้เป็นคนทำงานที่ผมคุ้นเคยอยู่แล้ว ดังนั้นเองเราจะทำงานแบบไร้รอยต่อเริ่มตั้งแต่สมัยท่านร้อยเอกธรรมนัสผ่านมายังท่านศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์จนมาถึงสมัยผมกับท่านอัครา เมื่อสักครู่นี้ในที่ประชุมผมและท่านอัคราก็บอกว่าหลังจากนี้ในทุกๆวันทุกๆชั่วโมงทุกๆที่ เราจะไม่หยุดทำงานครับนโยบายของกระทรวง
นี่ไงท่านรัฐมนตรีว่าการคนใหม่ ทำงานแบบไร้รอยต่อเหมือนสมัยร้อยเอกธรรมนัสรัฐมนตรีนฤมลนะอดีตว่าการคุณนฤมลตอนนี้ไปอยู่กระทรวงศึกษา
ค่ะ
เนี่ยจะทำงานทุกๆวันทุกๆชั่วโมง นะแล้วไปเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตผลผลิตต่อไร่นั่นคือคำตอบของพี่น้องเกษตรกร นะก็ดูหนักแน่นนะแล้วบางช่วงบางตอนนะบอกว่าสมัยที่ ได้รับโอกาสนะจากร้อยเอกธรรมนัสให้เป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรมีร้อยเอกธรรมนัสเป็นว่าการลงพื้นที่ไปด้วยกันถึงไหนต่อไหนเพราะฉะนั้นรู้งานอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้ขึ้นมาทำงานเดินหน้าต่อได้ทันทีนะนอกจากนี้ยังถูกถามฮะเอารูปธรรมเลยจะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรยังไง นะเพื่อไม่ให้ถูกรู้สึกเหมือนกับว่าตนเองเป็นลูกเมียน้อยอ่ะ
อืม
ไปฟังคำตอบจากรัฐมนตรีเกษตรคนใหม่
ทุกๆชั่วโมงผมเชื่อว่าณวันนี้เนี่ยความรู้สึกของพวกเราในฐานะที่เป็นผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราไม่เคยมองพี่น้องเกษตรกรเป็นลูกเมียน้อยนะครับเราจะปฏิบัติให้ทุกท่านเป็นลูกในไส้ลูกในครอบครัวเสมอนะครับแต่อาจจะมีความน้อยอกน้อยใจบ้างที่งบประมาณประจำปีของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปีนี้ปีหกเก้าเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กว่าล้านเนี่ยคืออาจจะยังรู้สึกว่าถ้าเรามาหารต่อหัวพี่น้องเกษตรกรแล้วเนี่ย อาจจะได้น้อยไปสักนิดนึงนะครับก็ฝากไปถึงสำนักงบประมาณแล้วกันครับฝากไปถึงรัฐบาลว่าเราเป็นประเทศ เกษตรกรรมนะครับเราก็ จะสามารถทำงานเพื่อรับใช้พี่น้องเกษตรกรได้มากขึ้นถ้าท่านเจียดงบประมาณมาให้เรามากขึ้นครับผมเชื่อว่า
นี่นี่คือพอเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีนะสิ่งหนึ่งที่เป็นเป็นผลบวกก็คือจะมีความคึกคักไฟแรงไง
ค่ะ ใช่ ท่านดูแบบ อื้อฮือ กระฉับกระเฉง
แต่ต้องรอดูผลงานหลังจากนี้ไงเพราะบาง่
ใช
ทีพูดแล้วทำไม่ได้ก็มีเราก็เคยเห็น
ค่ะ
นะพูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งก็
อืม
มีเพราะฉะนั้นมีโอกาสแล้วอยู่ที่ว่าท่านจะใช้โอกาสทำให้เกิดผลงานได้จริงหรือไม่